สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ สองร้อยบาทครับนี่ครับเก่าๆนะครับหลวงพ่อเงินนะครับนี่ครับ รายการละสองร้อยเลยครับสองรายการสามร้อยบาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆผู้ชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ องค์แรกครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่าหลังยันนะครับนะครับ สมเด็จเก่าหลังยันนะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อแดงนะครับ วัดเขาบันไดอิฐครับโรยโรยผงตะไบนะครับ พ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ สมเด็จหลังยันนะครับโรยผงตะไบนะครับ หมายเลขสองครับ หมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จไกซือนะครับเนี่ยครับ สมเด็จไกซือเก่านะครับ หมายเลขสามนะครับ สมเด็จไกซือหมายเลขสามนะครับนี่ครับแตกลายงานนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระผงนะครับ รูปเหมือนนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเนี่ยครับปีสองพันห้าร้อยกว่านะครับสองพันห้าร้อยห้านะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ สมเด็จสองพระผงรูปเหมือนนะครับสองพันห้าร้อยห้านะครับ พระผงรูปเหมือนนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นพระลีลานะครับ เนื้อดินเผานะครับเก่านะครับ พระลีลาเนื้อดินนะครับ หมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักนะครับ นะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ เป็นพิมพ์สามหน้านะครับ อันนี้เจ็ดนะครับเป็นชินราชนะครับ หล่อชินราชอินโดจีนนะครับ หมายเลขเจ็ด หมายเลขแปดนะครับเป็นเขี้ยวเสือเป็นเขี้ยวแกะนะครับรูปเสือนะครับหมายเลขแปดมีจานนะครับ เขี้ยวแกะนะครับเนี่ยครับ หมายเลขแปดนะครับ เขี้ยวแกะนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็น ขุนแผนนะครับ เป็นขุนแผนเนื้อตะกั่วครับสองหน้านะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นพระปิดตานะครับ ตาหลังยันนะครับหมายเลขสิบนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อทองสุขนะครับเนี่ย พ่อทองสุขวัดตะโนดหลวงนะครับ เขียนว่าครูทองสุขนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ สิบสองนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์โบราณนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพิมพ์โบราณนะครับนี่ครับ อุดผงด้านล่างนะครับ เป็นพิมพ์ทรงปานะครับหลวงพ่อปานเนื้อดินนะครับพิมพ์โบราณนะครับอุดผงด้านล่างนะครับหมายเลขสิบสามนะครับเป็น เป็นพระกุนะครับวัดจุฬามณีนะครับ พิษณุโลกนะครับอันนี้เป็นพิมพ์หน้าเดียวนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็น เหรียญ หลวงพ่อยอดนะวัดเขาแก้วนะครับเนี่ยเหรียญเก่านะครับ เหรียญหลวงพ่อยอดวัดเขาแก้วนะครับหลังยันห้านะครับ หลวงพ่อยอดวัดเขาแก้วนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็น หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะครับนี่ครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะครับหลวงปู่สอนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะครับเป็นนาคปกนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นพระประจำวันเสาร์นะครับนะครับกระไหลทอง แห้งๆเก่าๆนะครับพศลึกนะครับสองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับ วัดโคกสลุดนะครับนครสวรรค์นะครับนี่ครับ หลวงเกจิดังนครสวรรค์นะครับสองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับนี่ครับประวัตินะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นเสือนะครับ เสือหล่อโบราณนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับ เสือหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นหลวงปู่เผือกนะครับนี่ครับ เผือกวัด กิ่งแก้วนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับ เป็นขุดสระหลวงปู่เผือกนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็น พระผงรูปเหมือนนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับหลังยันนะครับ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหลังยันนะครับเนี่ย ยี่สิบนะครับเป็นพระกิ่งนะครับ พระกิ่งหลวงปู่งูนนะครับเนี่ย หลวงปู่งูนโสระโยนะครับ นี่น่าจะเป็นพระชัยนะพระชัยนะครับไม่มีกิ่งนะครับ เป็นพระชัยหลวงปู่งูนโสระโยนะครับ วัดพุทธบาทเขาลวกนะครับพิจิตรนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อแพรนะครับ สมเด็จปกโพหลังรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะครับนี่ครับ รุ่นแรกนะครับหลวง ปู่นินนะครับวัดคอนบุรีนะครับโคราชนะครับ ฝั่งตะกุดนะครับ หลวงปู่นินวัดคอนบุรีนะครับ หมายเลขยี่สิบสามครับเป็นนางกวักหล่อโบราณนะครับ นี่นะครับด้านหลังมีจานนะครับนี่ครับ เป็นนางกวักหล่อโบราณครับหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขานะครับหมายเลขยี่สิบสามนะครับ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านนะครับหลังโรยแร่นะครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็นพระปิดตานะครับ ตาเนื้อผงครับหมายเลขยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบหกก็เป็นปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับหลวง ออกวัดโคนอนนะครับนี่ครับ พระปิดตาวัด โคนอนนะครับ เนื้อตะกั่วและหลังต่อโค้ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับพ่อท่านคล้ายนะครับ พ่อท่านคล้ายวัดย่านปรางนะครับพระพระใต้นะครับรูปหล่อนะครับออกนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็น แหวนพ่อท่านคล้ายนะครับแหวนพ่อท่านคล้ายนะครับ เป็นแหวนเนื้อทองเหลืองครับพ่อท่านคล้ายนะครับ วัดสวนขันนะครับนี่ครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็น หลวงปู่สุขนะครับ หลังจานนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับหลังจานนะครับ สภาพสวยนะครับ สามสิบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อนายนะครับ เหรียญหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะครับ นะครับเหรียญหลวงพ่อนายนะครับวัดบ้านแจ้งนะครับ ปีสามศูนย์นะครับออกพิจิตรนะครับเหรียญหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะครับ ต่อไปหมายเลขสามเอ็ดนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่เพิ่มนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับ ปีหนึ่งกว่าครับเนี่ยครับ ล็อกเก็ตรูปหัวใจหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับเล่มเก่านะครับ เล่มเก่าเล่มใช้มานะครับล็อกเก็ตหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ สามสิบสองนะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อตะกั่วนะครับ มีจานด้านหลังครับหลวงปู่สุขนะครับมีจานด้านหลังนะครับ ปิดตามหาอุดนะครับเนื้อตะกั่วหลวงปู่สุขนะครับ สามสามครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ สามสี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมนะครับเนี่ยครับ สามห้าครับเป็น พระกุนะครับคล้ายๆพระรอดนะครับเลี่ยมเก่านะครับ องค์เล็กๆนะครับนี่ครับ คล้ายๆพระรอดนะครับนี่ครับ สามหกนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ สามเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตานะครับ ตาหล่อโบราณนะครับ หลังมียันนะครับ สามแปดเป็นพระชัยนะครับเนื้อเงินนะครับ นี่ครับต่อโค้ดนะครับสามแปดนะครับเป็นพระชัยนะครับเนื้อเงินนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อเงินนะครับ พระชัยเนื้อเงินต่อโค้ดด้านหลังนะครับ สามเก้านะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเปิ่นนะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อเปิ่นหลังหนังเสือนะครับ สี่สิบเป็นตะกรุดนะครับตะกรุดหนังเสือนะครับ ตะกรุดหนังเสือลงรักนะครับ สี่สิบนะครับ ตะกรุดหนังเสือลงรักนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่ก่อนนะครับสนใจโทรเข้ามาตอนนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ